สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกนะคะที่ บี บี จะมาอัปเดตก็คือ บี บี จะมาอัปเดตตาราง Live ของน้องๆ member วง INTO one บน Taobao ค่ะ ขออ้างอิงข้อมูลจาก Twitter INTO one Thailand Fan นะคะ เป็นตาราง Live เดือนมิถุนายนของน้องๆค่ะ วันที่สองนะคะ คือน้อง Liuyu กับน้อง Linmo ค่ะ วันที่แปดน้อง Patrick วันที่สิบเอ็ดน้อง Santa น้องเจียหยวน วันที่สิบหกน้อง Mika น้อง Boyuan น้องเคอหยี่ วันที่สิบเจ็ดน้อง Liuyu น้อง Mika น้อง Boyuan วันที่สิบแปดน้อง Patrick นะคะ วันที่ยี่สิบน้อง Mika น้องเคอหยี่ค่ะ เพื่อนๆสามารถปักหมุดรอกันได้เลยค่ะ และเรื่องที่สองของวันนี้นะคะก็คือ วันที่สองมิถุนายนนะคะ น้อง Linmo จะมี Live กับทาง AHC ที่น้องเป็น brand ambassador อยู่นะคะ สามารถไปรอดู Live ของน้อง Linmo ได้ค่ะ ปักหมุดได้เลยค่ะ แล้วน้อง Linmo นะคะ ก็คือทำงานกับหลายแบรนด์มากเลยทุกคน แม่ๆน้อง Linmo ถ้าไม่อยากพลาด Live ไหนของน้องนะคะ ลองไปหาดูเพิ่มเติมได้ค่ะ เพราะบางงานเราอาจจะพลาดไปเนาะ ตามข่าวไม่ทันนะคะ เพราะน้องงานเยอะมากจริงๆค่ะ และเรื่องที่สามนะคะ แบรนด์ MyFoodie นะคะ ที่น้อง Patrick เป็น brand ambassador จะมี Live วันที่ แปด มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะทุกคน เตรียมเงินไปเปย์น้องกันได้ค่ะ แล้วก็แบรนด์ Niskino นะคะ ที่น้อง Patrick เป็น brand ambassador ก็ปล่อยรูปน้องออกมาเพิ่มเติมแล้วเช่นกันนะคะ ก็คือดีทุกคนดีดีหล่อมากนะคะ หล่อสุดๆ คนอะไรทั้งหล่อทั้งน่ารักเนาะ แม่ๆน้องแพทคงปลื้มมากๆแน่ๆเลยค่ะ แค่ปลื้มไม่พอนะ ต้องเปย์ด้วยนะคะ และเรื่องที่สี่นะคะ แบรนด์ MaskFamily นะคะ ที่น้อง Mika น้องเคอหยี แล้วก็น้อง Linmo ไปเป็น Spokesperson ได้ปล่อยรูปของน้องๆ พร้อมกับผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะ น่าใช้มากทุกคนอยากได้เลยนะคะ แล้วเราเป็นคนที่ชอบมาร์กหน้ามาก เห็นแล้วกระเป๋าเงินสั่นเลยทุกคน แม่ๆคนไหนนะคะ อยากสวยก็ไปอุดหนุนไปซื้อมาใช้กันได้เลยค่ะ และเรื่องที่ห้าในวันนี้นะคะก็คือ น้อง Rikimaru นะคะ ได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ Sitrana ค่ะ ทางแบรนด์นะคะเขียนว่ามาลองทายกันว่าเขาคือใครนะ เขาเกิดมาด้วยจิตวิญญาณของนักเต้น ใช้การเต้นเพื่อนำทางความฝัน เขาทั้งอ่อนโยน ใจดี ละเอียดอ่อนและเป็นมิตร ซึ่งก็คือน้อง Rikimaru นั่นเองค่ะ เรานะคะก็รอเขาดาววันที่หกเดือนหกได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์วันนั้นค่ะ และนี่นะคะก็คือข่าวสารเพิ่มเติมที่ บี บี นำมาอัปเดตกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมอะไรอีก บี บี จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ จะมาเรื่อยๆ จะมาบ่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องไปสืบข่าวน้องๆวง INTO one กันต่อแล้ว เผื่อว่าจะมีอะไรคืบหน้าอีก แล้ว บี บี จะรีบนำมาอัปเดตโดยเร็วเลยค่ะ สำหรับวันนี้ บี บี ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย